สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค่ะชื่อพี่นกสุภัตตานะคะ
อ่า
ตอนนี้ก็อายุ 39 ปี วันนี้จะมาพูดเรื่องคุณสมบัติจะมารีวิวละกัน พอดีว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ทานผลิตภัณฑ์ของเจเนสก็คือตัวนาร่า
ก็คือคอลลาเจนใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นไงบ้างพี่
ก็ทานมาได้ประมาณตอนเนี้ยประมาณเดือนที่3แล้ว คือปกติอะเป็นคนที่ผิวแห้งมากบอกเลยคือแห้งแบบแห้งมากจริงๆยังไงคือปกติอะ ต้องทา oil อะคนทั่วไปไม่ทาใช่ไหมแต่พี่อะต้องทา oil เพื่อให้ผิวมันชุ่มชื่นขึ้นแล้วค่อยทาโลชั่นทับเข้าไปปกติที่มาออฟฟิศหรือว่าเดินทางไปไหนก็ตามจะเป็นแบบนี้เพราะเป็นคนที่ผิวแห้งมากไม่ทาน้ำแต่ว่ามาทานนาร่าตัวนี้อะค่ะคือ15วันแรกเรารู้เลยว่าเฮ้ยผิวมันดีขึ้นนะเราไม่ต้องใช้ oil คือเจอครั้งหนึ่งคือนั่งรถตุกๆอ่ะไป ไปกลับบ้านแล้วแดดอ่ะมันส่องที่ผิวเราเรารู้สึกได้เลยว่ามันสว่างขึ้น เราก็ลองดูว่าเอ๊ะถ้าวันเนี้ยเรามาหรือเราเดินทางไปไหนเราไม่ทาโลชั่นดูมันจะเป็นเหมือนแต่ก่อนไหมคือตรงศอกตรงเนี้ยแต่ก่อนอ่ะจะเป็นขุยเลย
ผิวแห้งก็เลยเป็นขุย
เออ แห้งใช่แห้งมากแห้งมากแห้งมากแล้วก็ลองดูว่าเราไม่ทา oil แล้วก็ไม่ทาโลชั่นดูคืออันนั้นคือทานมาแล้วประมาณ15วันกับ20วันเออแล้วมาออฟฟิศปรากฏว่ามันไม่แห้งแล้วก็มันไม่เป็นขุยคือมันดีขึ้นมากแล้วผิวมันเนียนขึ้นเราสัมผัสได้เองแล้วที่สำคัญคือเซลลูไลท์ลดลง เป็นคนที่เคยออกกำลังกายแล้วก็หยุดออกกำลังกายอืม
ถือว่ายากเหมือนกันนะการที่ทำให้เซลลูไลท์หายเนี่ยถือว่าเกิดตัวนี้ช่วยได้นี่ก็ work มากเลยนะ
ใช่ คือเราเห็นเพราะว่าเรานั่งใช่ไหม เราจะเห็นว่าเซลลูไลท์เรามีเฮ้ยพอทานไป2เดือนเซลลูไลท์เรามันน้อยลงเออคือมันดีดีจริงๆ เคยทานคอลลาเจนเพียวๆก็เคยทานมาแล้ว แต่ไม่เห็นผลลัพธ์ แต่พอเริ่มมาทานนาร่าตัวเนี้ย มันเจ๋ง ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณใครที่ต้องการช่วยเรื่องเซลลูไลท์หรืออยากให้ผิวเราดีขึ้น ลองทดลองทานดูได้นะคะ รับรองผลลัพธ์คุณชัดเจนมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ